แป๊บนึงเพื่อน ซูเปอร์ไอดอลใช่ไหมของมึงอะ
ใช่ของโลซูเปอร์
จอยแม่ง ซูเปอร์ไอดอล โจเด ดัด
ไงเจอเจอบามแล้วเจอบามแล้ว
ไอ้ดี ไอ้เหี้ย
วิ่
เฮ้ย map map ทิ้ง map เผาปะเนี่ย
ไม่ใช่แบบเผามึงดูดี
ไอ้เหี้ยกูถืออะไรธนู
ๆกดอีโมดทำเหี้ยอะไรวะเพื่อน
อะไรวะ
กดอีโมดทำเหี้ยอะไรวะ
มันคืออะไรวะ แล้วกูเกิดเกิดมาตรงไหนวะ
อืมนี่ไงเห็นไหมอ่ะสปาว เอามึงกดอีโมดทำไม มึงกดอาวุธดิไอ้เหี้ยมึงจะกดอีโมดไม่ได้ตายไปตายไปด้วยกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย นี่ธนูยิง
วะ
ฆ่ามัน
อย่า
กูฆ่ามันได้แล้ว
มันคืออาวุธครับ
I am the milkman.
มิว
My milk is delicious.
โอ้ ระเบิดขวดเนี่ยหรืออะไรเนี่ย special หนึ่ง
เดอะแมทริกมันจะเป็นเดอะแมทริกกูเหี้ย
สปินเหรอ
Helicopter, helicopter.
โดนไปดิ อยากตายเปล่า
โดนไปดิ กูโดนเองเฉย ไอ้เหี้ยมึงตาได้ของดีแล้วไอ้แม่งกูอยากลองของใหม่
ฆ่ามึงแล้ว มึงดูไอ้กันมึงดูมึงอย่าเพิ่งยิงกูมึงดูฆ่ากูถือขวาน
มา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 นี่ดิ
อย่าเพิ่งยิงกู
มานี่ดิ
โอ้ อย่าอย่ามึงดูกูก่อนมึงดูฆ่ากูถือขวาน สิ่งเหี้ยแล้วนะ
ว่ามึงรอดไหมเนี่ย ก็รอด
รอดดิ
ไอ้เหี้ยไม่ยิงไม่โดนเลย เรา The Man
ไอ้กันมึงดูมึงดูท่ากูถือขวาน
อู้กูได้ของดีว่ะบามึงมาดิ
กัน มึงดูท่ากูถือขวาน
ดับกู
เอ้ยมึงคิดว่ามึงจะ
มึงเอาแมวไปกิน
No lie เกฮามาสเกฮามุสเก
เราลิขสิทธิ์มาลิขสิทธิ์เพื่อนมาลิขสิทธิ์เพื่อนอย่าร้อง
ล่า เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวางผิดเมืองเลยไอ้เหี้ย
ศพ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  ศพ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 
ไอ้เหี้ยน้ำศพไอ้เหี้ยนี่น้ำศพเปิดคลิปฟ้องแน่
เออแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นปะ
อุ้ย
มาเออหนึ่งหนึ่งว่า
ลากหัวคม
เอ้ยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้ยังลองพูดไม่ครบเลย
บามอยากเลี้ยงเอ้ยบามอยากเลี้ยงแมวใช่ไหมเอาไปเลย
เสียงแมววะน่ะ
โอ้ เสียงอะไรวะ
เสียงแมววะน่ะ
ไม่รู้อะ
นี่คือเหี้ยอะไรวะ
แดกแอปเปิ้ล
นี่คือเหี้ยอะไรวะ
นี่อะไรอะ อะไรอะ น้องศพแบบแบกลงเหรอ เดี๋ยวกูขอดูดิ คืออะไรอะ
วงไพ่เพื่อนมึงอย่า
ไม่พอ ไอโลหายวิ่ง
มันไม่โหลดอะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้วอ
ไอ้วอไอ้วอพ่อศพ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 
เหี้ยนี่กูอัดคลิปแน่ไอ้เหี้ย
อ้า เด็กกูอัดคลิปอยู่แล้วเพื่อนไม่เป็นไร
เอาเงินไปแดก
อะไรอ่ะ
กูรู้มึงแพ้เงินไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูแม่ง
มึงก็สามารถขโมยของได้เว้ย ถ้ามึงใช้อันเนี้ยฟาดถึงโดนอ่ะอุ้ย อัปเปอร์คัตวะ ชูริ ชูริเอาไม่เอาไปกิน วิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา มึงจะโชว์ริวเคนไปหลายรอบทำเพื่อ
หนุกดีอะ
เรา
Give me some.
อ่า
I'll take that.
อ่าเรียบร้อยแมวกูถูกขโมย
It's mine now.
ไอ้ขี้ขโมย แล้วกูวิ่งตามแม่งไม่ได้ได้ไง แม่งโชว์ริวเคนตรงนี้กูตายดีกว่า
ไอ้เหี้ย
อีโบบี
พี่มึงไปเกิดทำไมตรงนู้นจุดเกิดอยู่ตรงนี้
วู้ บิน บางกูขอเดทหน่อยกูขอเดทหน่อยเพื่อนกูขอเดทหน่อย
เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
มาละมาละ
ตายเถอะมึงอ่ะเอาอย่างมึง
กูจะเป็นกูจะเป็นผู้ชายสแตนอันไหน
คนมีชีวิตรอด
ตามแพทินัมอ่ะ
รู้รู้รู้
เราเรา
เอ้ย นี่สตาร์ที่มามึงเหรอไอ้กัน
สตาร์แพทินัม สตาร์แพทินัมกูได้เฉย
นี่สตาร์เป็นที่หน้ามึงเหรอกัน
เว้ยสตาร์แพทินัม
เหี้ยอะไรเนี่ยสตาร์เป็นที่หน้ามึงเหรอ
เฮลโลสตาร์แพทินัมเว้ย
เองครับพี่ชาย
สตาร์แพทินัมโอ้ยแสนหมูย่า กูขอเทสหน่อยกูอยากรู้อ่ะ กูไม่ทำอะไรอะไรไม่ได้เลย อุ้ย ตาเป็นน้ำ
บาม
พุ่ง
แม่งใช้
ไม่เลย
กู
อุ้ย บาซูก้า เฮ้ยอะไร
ทำไมกูยังมึงไม่เข้าเลยวะ
โรโรโรมึงคิดว่ายิงไม่เข้าเหรอว่ามึงดูเลือดกูด้วย เย้ตายไปที่นั่นเลย มึงแดกเบอร์เกอร์น้ำเหี้ยอะไรเลือดมึงยังเต็มอยู่เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้โลกอยู่อยู่
โอ้ช้อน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 
มึงหนึ่งหนึ่งกูเปล่า
ตายไปที่นั่นเลย
โอ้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 
ตายไปที่นั่น
โอ้
โคตรโกง
ไอ้เหี้ยสตาร์ไปนั่งกูหัวอย่าง
ตามแพลตินัม เออ อะไรอะไร โอ้ไม่โอ้ไม่ครับไม่
ไอ้เสือกนอนไม่นั่งมึงเครียดจริง
ดูผมไม่ดิ
ๆเสียงแบบกูเกลียดเสียงสตาร์เพชรหน้ามึงไง
อ้าวจะได้โอตาตาไม่ได้น่าโมเย่
เสียงโคตรออโต้ตูน ไหน
อ้าว
อ้าว สับปะรดทำไมสับปะรดไม่
นี่มันกูมีอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ครับ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
โอ้ไม่ครับ
กูไม่รู้ดิ ไอ้เหี้ยใครวะ
วิ่ง โอ้ชิ
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นโครงกระดูกแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นโครงกระดูกแล้วช่วยกูด้วย
ว่าเราไม่เคยเล่นสักรอบเลยอ่ะทุกคนนะ วิ่ง ดิ วิ่ง วิ่ง
เจอ
เฮ้ยทำไมแม่งตีไม่โดนเลยวะเกมแม่งกระจอก
ไอ้เหี้ย
เอาขึ้นมาครับขึ้นมา
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูจริงๆอ่ะมึงไม่เห็นหรอกกูทำอะไรอยู่
ติดไฟไปดีเพื่อน มึงจับเปล่ามาค้าป่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูหรอกกูทำอะไรอยู่
กูเป็นทั้งโจรสลัดทั้งแม่มด
เฮ้ย เอ้า
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งวิ่งไวชิบหายเลย
อย่างไรวะ
ไม่มีเสียงขำเลยโอ๊ย แมวมดกับแมวมดกับแมวอ่ะ
เหี้ย
แม่
เสียงแมวไม่คนคนสุดยอดเลย
ระหว่างที่มึงกูจะเต้นรอพวกมึงจนกว่าพวกมึงจะสู้เสร็จ
อะไรวะเนี่ย กูยืนนิ่งๆเลย กูว่าเกม hitbox แม่งโคตรกากเลย
ไปยูสม
โอ้
ล่างหัวคมๆ
ขี้โกงว่ะเฮีย
แม่งกากจะตายเนี่ย
เออใช่กูว่าว่างกะ
กูกระโดดฆ่าตัวตายดีกว่าของ
ยังกูจะโดดกูจะ
ได้ของได้ของ
โอ้
อะไรรีแบร์
No like yeah how the yeah
อู้กูได้ของดีว่ะอย่าเด้
ของได้
เรากูได้ของดีมึงตายแล้ว
See, a lot of people didn't know.
No like they have ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ปังปังอุ้ยตบไม่โดน กูก็ตบเป็นเหมือนกัน
ของมึงดีอ่ะเหี้ยดีอ่ะดีอ่ะดีจังเลยอ่ะ
กูมีของโกงว่ะกูมีของโกงว่ะ
อะไรนะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ เดโนเหรอ
เออ
ไอ้ยฆ่ามันเร็ววางฆ่ามันเร็ววางฆ่ามันเร็วก่อน
เหี้ย โนไลยังไม่ไปหา
มันจะตายยังไง
มันใช่ยังไงวะเนี่ยที่ออนอะไรเกี่ยวเต็ม
ว้าย โอ้ยของดีอ่ะเพื่อน มันช่วยอะไรไม่ได้เลยเกมอะไรว่า
เฮ้ย มันใช้ยังไงวะเดโนตเนี่ย
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
นี่เสียง ไอ้นั่นแม่งโคตรโกงเลยเว้ยที่บัมได้ กูได้จระเข้มาปะ
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงก็ตีกูแต่อย่างเดียวเลยเนาะ
กูได้จระเข้มาเว้ย กูวิ่งไวเว้ยมึงเห็นปะ โอ๊ยโอ๊ย ฮัลโหลไอ้บามันมันได้ของโกงเว้ยอุ้ยกูได้ของโกงแล้ว
ไอ้
มาดิบ้าโป๊ะโป๊ะ เอาเปล่าเอาเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โนไล
เฮ้ย
อ้าว
The Patch กูแม่งบินได้เลยนี่หว่า
มึงจะเล่นไฮโลเหรอเพื่อน
โอ้ยโอ้ย
ถ้ามึงได้ยินเสียงอะไรไหม
โซบัต
มาดิบ้า กูกำลังคิดแผนอยู่ โอ้ทำไงได้ อุ้ยอุ้ยไอ้โล่ได้ของโกงไอ้โล่ได้ของโกงฆ่ามัน
เหี้ยสมัยดูต่อยน้ำไม่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่อย่าง
กูเกลียดมึงไอ้เหี้ยกูเพิ่งไปฉลามเป็นตอร์ปิโด
คง
กูกูบินได้เว้ย
ได้ปีปู
นี่ โคตรโกงเลยอะกูบินได้กูตอนกูจะตายกูก็บิน
กูไปตายแม่งไอ้เหี้ยของของกระจอก
อุ้ยไอ้โล่ละโอ้โอ้ไอ้นี่แม่งตีทีเดียวแม่งพุ่งไปเลยเว้ย แต่จะตีทันหรือเปล่าครับ
เฮ้ยสมัยไม่ติดเวน
อะไรอะบามได้อะไรเนี่ย บินอุ้ย จังหวะนี้แหละ On for all smash
ไอ้เหี้ย
นี่นี่ด่านใหม่
ไอ้เหี้ยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ย
ฆ่าฆ่าคนได้
กูเหี้ยกูกูสาได้ดาบดำแล้วมึงยัง
ไอ้โล่ได้อะไรวะเนี่ย กูเป็นไอรอนแมน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยจริงเว้ย
วันนี้คือวันตายของแก
มาดิบาม
ตีโคตรรัวเอาเปลี่ยนด่านอีกแล้ว กูกดมั่ว
What?
อ่าอันนี้ดีกว่า
อะไรเนี่ยให้เล่นอะไรเนี่ย
คืออะไรวะ โอ้ยจะตายห่า
เกมแม่งโคตรตัด
อ๋อมันเหมือนด่านมันเหมือนมันเหมือนเกมในนั้นอ่ะมันเหมือนเกมอันนั้นอันนั้นเลยแบบเลือกเอาอ่ะ
What?
กูจะใช้สุดโกงแล้วเว้ยโล
ทำไม
เกมเกมมันไปละไป ดูดีแม่งจะเป็นด่านเลย โอ้ด่านนี้
อาเบอร์
เฮ้ย
รา
ไอ้เหี้ยมันจะยิงกู
อสุราซึมฟู
เออเดี๋ยวโดนอ่ะ
เหี้ยทำไมกูฆ่าผิดคน กูฆ่าผิดคนเอาเหี้ยหลุดอีกแล้วเจริญพร
เกมจอก
เดนโน